มาแล้วทุกคน วันนี้แบบเมื่อกี้ไปตะพานหินมา กลับมาแล้ว หิวข้าวหิวข้าว ทำปลาเสร็จแล้วทำกับข้าวเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มากินข้าวกัน อ่า นี่กับข้าวของเราเสร็จแล้วนะคะ แกงส้ม แกงส้มผักบุ้งใส่ปลาช่อนปรุงไข่แบบเน้นมาก เป็นอะไรที่แบบว่าพอได้แบบเริ่มกินข้าวปุ๊บต้องกินน้ำเลยอะ ไปตะพานหินมา ไปพานหินมาเรากินข้าวกันก่อน อืม ผักบุ้งผักบุ้ง ผักบุ้งเน้นๆอ่าฮะผักบุ้งผักบุ้ง อ่าฮะ เนื้อปลาช่อนมาแล้ว ปั๊บอือหือปลาช่อนตัวใหญ่ อร่อยมาก ชิมแบบง่ายๆเลย ปั๊บผักบุ้งผักบุ้ง วุ้ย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  <laughs> อืม เหรอ เอาพุงไข่ไว้ไหนเนี่ย <laughs> ขวานหาก่อนขวานหาก่อนเอาพุงอยู่นี่ ไข่ปลาอยู่ไหน อืม อันที่แบบ มีไข่อ่ะนี่เจอแล้วอุ้ยสวัสดีจ้ามาแล้วมาแล้วนึกว่าจะไม่ได้เจอแล้ว มาแล้วนี่ กินแกงส้มผักบุ้งเป็นไง มาครั้งนี้คือแบบเสร็จเรียบร้อยนี่เลยแกงส้มผักบุ้งไข่และปรุงเน้นเน้น ปรุงและไข่เน้นเลย ร้อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกรุงเทพแวะสิงห์บุรีได้ไหม <laughs> มีอะไรทำให้กินบ้าง ทำอะไรให้กินได้บ้าง พรุ่งนี้เราจะไปกรุงเทพแล้วเราจะทำอะไรกินกันสวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ กินข้าวแกงส้มผักบุ้งพุงและไข่เน้นๆกันเลย เพิ่งกลับมาจากพานหินเมื่อกี้เนี่ยตอนแรกกะจะกิน เค เอฟ ซี แล้ว ไม่เอาดีกว่ากินข้าว เอ๊ะเขาทำเสร็จแล้วไม่ก็ที่เขานั่งไลฟ์ไง ที่เขานั่งไลฟ์เมื่อเมื่อตอนที่ตัวเองเข้าไปดูนั่นแหละก็ตอนตอนที่เขานั่งกินข้าวครั้งแรกใช่ป่ะแล้วเขาก็นั่งไลฟ์ ไลฟ์ทำปลานั่นแหละไลฟ์พร้อมกันก็พอดีเขาจบก่อนก่อนที่ตัวเองจะเข้ามาไงคะ เฮ้อ ยังไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าเลยพรุ่งนี้จะไปกรุงเทพแล้ว จ้า ไปเที่ยวแวะสิงห์บุรีได้ปะ <laughs> ทำข้าวกับข้าวเลี้ยงเขาด้วยนะแต่เขาเดี๋ยวเขาไปทำเอง <laughs> ต้องกินร้อนๆเนาะ อืม ใช่ พรุ่งนี้จะวิ่ง วิ่งเส้นนั้นแหละวิ่งเส้นสิงห์บุรี อือหือ ทำเองอร่อยเองแน่นอนมากเลย อ่า มั่ว เอ้ย โชว์พุงและไข่แบบล้วนๆเลยขอบอกว่าอร่อยมากทำเองอร่อยมาก แกงส้มผักบุ้ง ชอบมาก นี่ก็แบบที่ขุดสระใหม่ก็เอาไปไปจิ้มไว้เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินผักอยู่แล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วอะบ่ายสองครึ่งโอ้โห ไม่ต้องไปรับลูกชายอีกแล้ว ไวไววันนึงเนี่ยแบบหมดไวมากเลยเนาะ อืม แกงส้มเอาไม่สวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะ แกงส้ม ปะ <laughs> ผักบุ้งใส่ปลาช่อน วันนี้แดดดีมากเลยวันนี้แบบหน้าแบบทำปลาตากแดดมากๆอ่ะวันนี้แดดดีคืนนี้ฝนจะตกเลยนะต้องขี่รถ <laughs> เพราะขี่รถแบบตอนฝนตกเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแน่สวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าท่านนะคะสวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยค่ะ เดี๋ยวกินไข่โชว์ก่อนกินไข่ กินไข่ปลาโชว์ก่อน สวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยเก้าสิบสองท่านนะคะ อืม พุงและไข่ล้วนๆ นี่ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน บ่ายสองครึ่งแล้วสวัสดีผู้รับชมสองร้อยสิบท่านนะคะ อ่า อร่อย <laughs> อืม หั่นเป็นชิ้นใหญ่ <laughs> อืม แซ่บมาก อืม อร่อยตรงผักบุ้งด้วย อืม อ่า อร่อย ทำเองอร่อยเอง อืม อร่อยผักบุ้งนี่แหละ หิวข้าวมากเลย ไม่เอากินข้าวไม่หมดกล่อง อืม บอ แกงส้มแกงส้ม พรุ่งนี้ไปกรุงเทพก็ไม่ได้ไลฟ์อีก กลับมาไลฟ์วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ออกวันจันทร์ก็ติดธุระอีกเหมือนกัน แต่เราก็เจอกันได้เหมือนกันทักทายคุยได้ อืม อืม สิงห์บุรีมีอะไรอร่อย <laughs> งูเห่าผัดเผ็ดเหรอ ไม่ไหวนะไม่ไหว อืม หนูไปหลายคน พี่จะเลี้ยงหนูไหวเหรอ หนูไปเต็มคันรถเลยนะพี่เลี้ยงหนูไหวเหรอ <laughs> ยาที่บ้านหนูก็เยอะเลยเนี่ยมาจับที่บ้านหนูไปด้วย <laughs> อืม อร่อยที่สุด อิ่มน้ำแล้วมั้ง <laughs> อืมไข่ปลาอร่อยมาก <sighs> มาทานด้วยกันค่ะ ทานด้วยกันทานด้วยกันเป็นที่แซ่บ คักหลาย แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม ขอบคุณใจส้มนะคะ อืม ไม่ได้เจอกันนานเลย ใช่แล้วทำเองค่ะขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ที่รักนี่น่ารักตลอดเลย มีของขวัญให้เขาตลอดเลยน่ารักจังเลย อืม มีโดนัทไหมมีโดนัทไหม <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะ แฟนเหรอแฟนแฟนส่งของขวัญให้อยู่เนี่ย <laughs> ถามกันเยอะจังเลยคนก็บอกไม่มีนี่เห็นไหมแฟนอ่ะแฟนแฟนส่งของขวัญอยู่แฟนกินข้าวไม่ได้แฟนนั่งกดส่งของขวัญอยู่น่ะ <laughs> เราก็บอกว่าแฟนไม่มีถามเราทุกรอบเลยเราจำเธอได้นะ <laughs> ใช่เนาะอืม อร่อยอร่อย เริ่มอิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว ใกล้ได้เวลาไปรับลูกชายอีกเหมือนกัน คึดฮอดคึดฮอด อยู่พิจิตรค่ะ สาวพิจิตรสาวงามเมืองพิจิตร <laughs> แม่นแล้ว อืม มาม่าของโปรดเลย <laughs> เขาแบบบางทีไม่รู้จะอยากกินอะไรกินมาม่าง่ายเลย วันนี้แดดดีมากๆเลย น้ำปลาหน้าทำปลาแดดเดียว อืม <laughs> แบบกินข้าวแบบเป็นตะแซ่บ แม่นแล้วแม่นแล้ว <laughs> แจมสุดยอดฟันปุ๊บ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 เลย แค่นั้นก็รู้แล้วว่าทำกับข้าวเก่ง อืม <laughs> อิ่ม อิ่มมาก เดี๋ยวหนูจะจบไลฟ์แล้วนะ อิ่มมากๆเลย จ้า เดี๋ยวจะจบไลฟ์แล้วทุกคน ได้เวลาไปรับลูกชาย เออไม่ได้เก็บผ้าใส่กระเป๋าเลยอ่ะ อืม น่ารักจังเลย มาช่วยเขาเก็บผ้าใส่กระเป๋าหน่อยสิ เอ้ย แวะไปรับแล้วให้พี่ขับรถให้หนูได้ไหมเนี่ย อืม ได้เลยได้เลย อิ่ม ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวไปรับลูกชายแล้ว <laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมาก <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายนะจ๊ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะจ๊ะไม่แน่พรุ่งนี้ก็อาจจะไลฟ์เหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าจะแบบมีช่วงจังหวะแบบ อาจจะไลฟ์แหละอาจจะไลฟ์ใน ในโรงแรมนั่นแหละเพราะว่าเช่าโรงแรมไว้คืนนึง พักแถวๆดอนเมืองรังสิต ค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ เรายังต้องอยู่กันอีกนานเลย นะจ๊ะ